ความสงบสุขและความมั่งคั่ง คือสิ่งที่คนบนโลกปรารถนา สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เพื่อให้มั่นใจว่า โลกจะดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เช่นเดียวกับจังหวัดอุบลราชธานี ที่เราก็มีแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้โมเดลการพัฒนาที่สามารถสร้างตัวแบบให้กับท้องถิ่นต่างๆ ประกอบด้วย โมเดลกินสบายใจ ระบบอาหารที่ยั่งยืนด้วยเกษตรอินทรีย์ โมเดลพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูง มะเขือเทศ โมเดลเขตเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา บวร โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว โมเดลรับมือภัยพิบัติ และโมเดลการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน กินสบายใจ คือการพัฒนาความรู้และทักษะให้กับเกษตรกร เพื่อทำเกษตรอินทรีย์ที่ทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ทั้งการผลิต การแปรรูป จนถึงผู้บริโภคและการตลาด มะเขือเทศอุบลสวีท เป็นผลผลิตที่เกิดจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นมะเขือเทศรับประทานผลสด รสชาติหวาน กรอบ อร่อย ชุ่มลิ้น ผลิตในโรงเรือนปิด และเป็นระบบการผลิตอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ ร่วมกับภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติ เช่นโมเดลโป่งโบกป่า ในเขตชุมชนรอบๆวัดป่าภูพร้าว รวมถึงพื้นที่เมืองเรืองแสง อำเภอสิรินธร ซึ่งเป็นงานพัฒนาให้อยู่ได้ทั้งคน ป่าไม้ และสัตว์ป่า ให้ที่เหล่านี้มีน้ำชุ่มชื้น มีต้นไม้ และสิงสาราสัตว์ รวมถึงมีอาหารเพื่อป้องกันการลุกลามของไฟป่าได้ อีกทั้งยังหมายถึงการทำเกษตรแบบอินทรีย์ และสร้างชีวิตที่มีความยั่งยืนอย่างที่สุด หลายสิบปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยขยายตัวช้า และติดกับดักรายได้ปานกลางมาอย่างยาวนาน จำเป็นต้องเร่งปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมไทยไปสู่รูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า บี ซี จี Economy Model โดยอาศัยกลไกวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูง ปัจจุบันจังหวัดอุบลราชธานี มีการกระตุ้นให้เกิด Bioeconomy หรือระบบเศรษฐกิจชีวภาพ อย่างกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลที่มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า จากเกษตรกรในท้องถิ่น เชื่อมโยงกับ C หรือ Circular Economy อันเป็นระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ และใช้พลังงานจากธรรมชาติ ซึ่งอุบลราชธานีได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบการใช้โซลาร์เซลล์ในการทำเกษตร ที่เป็นการใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และทั้งสองเศรษฐกิจนี้อยู่ภายใต้ G หรือ Green Economy เป็นระบบเศรษฐกิจสีเขียว มุ่งแก้ปัญหามลพิษ เพื่อลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน หลังน้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้เรารู้ว่าต้องมีการจัดการโดยเร่งด่วน โดยเฉพาะชุมชนริมน้ำ ทั้งแม่น้ำมูลและแม่น้ำสาขา และแนวทางที่นำมาจัดการคือการใช้หลัก สอง พี สอง อาร์ ซึ่ง สอง พี ได้แก่ Prevention คือการสร้างองค์ความรู้ในการรับมือ การเข้าถึงข้อมูล การเฝ้าระวัง Preparedness คือการสร้างเครือข่ายชุมชน ให้คิดค้นนวัตกรรม เช่นโซลาร์เซลล์ชุดนอนนา อุปกรณ์พกพาในยามน้ำท่วม เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ ทั้งใช้เป็นไฟส่องสว่าง ชาร์จแบตโทรศัพท์ และการใช้งานอื่นๆ อันเกิดจากงานวิจัยไทยบ้าน และ สอง อาร์ คือ Response เป็นการเตรียมพร้อมด้านจุดอพยพ การสุขาภิบาล ระบบน้ำสะอาด และการตอบสนองในช่วงน้ำมา และ Recovery คือการฟื้นฟูหลังน้ำท่วม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นในอำเภอเขมราฐ เพื่อทำงานวิจัยเชิงพื้นที่ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่อยมา จนเกิดงานสร้างสรรค์หลายอย่าง ก่อให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม การทำผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายและอาหาร เกิดเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน อย่างถนนคนเดินในทุกเย็นวันเสาร์ที่อำเภอเขมราฐ ที่รวมเอาทุกอย่างที่ว่ามา เพื่อรวมไว้ในที่เดียว เสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ที่รอแขกต่างบ้านต่างเมืองมาเยี่ยมชม ทั้งหมดนี้คือความพยายามให้เกิดการทำงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน โดยอิงวาระร่วมของคนทั้งโลก ว่าโดย เอส ดี จี ซึ่งเป็นการส่งต่อโลกที่น่าอยู่ ให้กับลูกหลานคนรุ่นหลัง ที่ตอบโจทย์ทั้ง สิบเจ็ด มิติ เพื่อให้อุบลราชธานีเป็นเมืองน่าอยู่ทันสมัย เกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง เศรษฐกิจชีวภาพ ศูนย์กลางการค้าการลงทุน และเมืองท่องเที่ยวแห่งความสุขหลายมิติสู่สากล ซึ่งเป็นแผนพัฒนาจังหวัดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และนี่คือความท้าทายที่ชาวอุบลราชธานีต้องเดินทางให้ถึงเป้าหมายร่วมกัน